สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ mattmass นะครับ กับ Monster Hunter World Iceborne Video ครับผม วันนี้เราก็มาตีกันต่อนะครับในซีรีส์ล่ามอนสเตอร์ของเรา มอนสเตอร์ที่เราจะไปตีในวันนี้ก็คือ Paolumu นั่นเองนะครับ เจ้าหนูบิน ก่อนอื่นเราก็มาทำชุดของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ ชุดของ Paolumu เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเคยทำเอาไว้หรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะยังไม่เคยทำนะ ช่วงแรกๆคือผมใช้ชุดเดียวเลยจำได้เลยตอนนั้นก็คือชุดของเกรทจากาสหรือว่าชุดของบาร์โบโรนี่แหละ ยาวไปจนถึงชุดของมังกรตัวแรกเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด ชุดของเขาได้ skill อะไรเอ่ย ได้ skill Windproof นะครับอ่ากันลม Stamina Surge Artery Level สามอืมน่าสนใจนะครับ Divine Blessing แล้วก็ Master Mounter หน้าตาเป็นยังไงเอ่ยอ่ะก็น่ารักดีนะครับ เป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อโค้ทนะครับกันหนาว โอเคเราสร้างมาก่อนเลยดีกว่า โอเคเราได้ชุดเซตมาแล้วนะครับ ซึ่ง skill ที่เราได้มาเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะมี skill อะไรที่แบบใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกอาวุธตามที่เราอยากเล่นเลยแล้วกัน แต่น่าสนใจตรงที่มันมี Artillery นี่แหละ เพราะว่า Artillery มันจะไปมีผลดีกับตัวของ Gunlance นะครับ หรือว่าเราลองดู Gunlance กัน Gunlance ของ Paolumu หรอ ไม่มีนะครับ Gunlance ผมจำได้ว่าอาวุธของ Paolumu เนี่ยมันเป็นอาวุธธาตุระเบิดนะครับ แต่เป็นระเบิดแบบอ่าเขาเรียกอะไรเอ่ย เป็นระเบิดแบบที่เป็นระเบิดแฝง ผมจำได้ว่าผมเคยทำเอาไว้นะครับ เออ นี่ไง จริงๆด้วยมันเป็นอาวุธระเบิดแฝงที่น่าจะดีที่สุดเลยนะ ผมมีดาบโล่ของ Paolumu อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมน่าจะเอาดาบอันนี้ไปใช้เลย เป็นแรสิบนะครับ อ่า อยู่นี่นี่เอง ผมอัพเมนไว้แล้วด้วยนะ อ่ะ ไป ซึ่ง skill ที่ผมอยากใช้กับชุดนี้เลยก็คืออ่า Free Element Up นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราติดสถานะระเบิดเพิ่มเติมมานะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำชุดแมวกันก่อน พอทำชุดแมวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปใส่ skill กันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็แปลกนะที่ตัว Paolumu เนี่ยมีสถานะแฝงเป็นระเบิด มัน <laughs> มันไม่ได้มีความสามารถในการทำให้เกิดระเบิดเลยนะครับ แล้วก็ชุดแมวก็เช่นกันนะ เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่ารักมากครับผม คล้ายๆกับของโทบิคาราชิ แต่นี้จะเป็นหมวกแบบโตๆนะ แล้วก็มีอาวุธเป็นค้อน มีขนเป็น Paolumu ปุกปุยปุกปุย น่ารักจริงๆเลย อ่า โอเค เรามาใส่ skill กันนะครับ นี่ไงมันมีช่อง slot level สามพอดีเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงที่เป็น slot level สามเนี่ย ผมจะใส่ skill อ่า Free Element Up ไปเลยนะครับ หรือว่า skill Release นั่นเอง มันเป็น gem level สามนะ เราจะได้ปลุกพลังในตัวเราขึ้นมา นั่นก็คือพลังระเบิดนะครับ อ่า เห็นไหม ถ้าเราใส่ skill Release นะครับ เมื่อกี้ที่มันเป็นวงเล็บตอนนี้กลายเป็น สี่ร้อยแปดสิบ แล้ว ก็จะมีระเบิดออกมานะครับ เหลือช่องเลเวลสามอีกหนึ่งช่องตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น skill ประจำตัวของเรานะครับ นั่นก็คือ Safe Landing นั่นเองนะครับ <laughs> ใส่เลือดไปสักสองอัน และที่เหลือผมก็น่าจะใส่เป็น Tenderizer เอาไว้นะครับ อันสุดท้ายก็ใส่เป็นอะไรดี งั้นก็ใส่เป็น Critical Boost ไปแล้วกันนะครับ เพิ่ม damage ขึ้นมาอีกนิดหน่อย โอเค เราครบกันแล้ว ชุดน้องเป็นชุดที่น่ารักจริงๆเลยนะ Paolumu เนี่ย โอเคไปกัน ไปกินข้าวกันก่อน quest Paolumu ผมคิดว่าน่าจะเป็น quest สองดาวแล้วนะครับ เพราะว่าน้องก็เก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว เป็นสองดาวหรือเปล่า นี่ไงมีตัวสีดำนะ ตัวสีขาวอยู่ไหน ตัวสีขาวอยู่นี่นี่เองนะครับ The Price of Paolumu โอเคไปกันเลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยล่าเท่าไหร่นะ Paolumu เนี่ย ตัวโล่นี่มีความเป็นรูปหัวใจด้วยนะ น่ารักเชียว ผมคิดว่าน้องน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนตรงที่มันนอนแถวๆนั้น งั้นเราจะวิ่งไปทางข้างบนดีกว่า เจ้า Paolumu นี่มันเป็นเหมือนกับเป็นอ่าครึ่งนก ครึ่งค้างคาว ครึ่งหนูนะครับ หน้ามันจะคล้ายๆหนูนี่ไงเห็นไหม เจอแล้ว อ่า เรามี Evade Window นะครับ เราสามารถเกาะได้ ซึ่งความสามารถหลักๆของเขาเนี่ยคือการพองตัวนะ เดี๋ยวมันจะพองดูดลมเข้าไป แต่ว่าชุดเรากันลมเราไม่ต้องกลัวเลย เราใส่ชุด Paolumu อยู่แล้วนะครับ นั่นไง นั่นไง ดูดมาแล้ว พองลม พองลม โอ้ย เอาจริงๆ ตียากนะเนี่ย เพราะว่ามันบินบินไง เราน่าจะเอาพวกปืนอะไรมาอะไรแบบเนี้ย อืม จับขี่ซะเลย ไป จะบินไปไหน ดิ้นนะน้องดิ้น อืม อืม ล่วงแล้วครับผม Perfect Rush สักหนึ่งชุด อืม อีกสักหนึ่งชุด เดี๋ยวมันจะคำราม อ่า ทำไมไม่กลิ้งอ่ะ รู้นี่ <laughs> แปลกเนาะ รู้แต่ว่าไม่หลบ <laughs> พอไปเล่นภาค Rise แล้วกลับมาเล่นภาคเนี้ย แอนิเมชันภาคนี้ช้าลงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าภาค Rise เหมือนกับเขาปรับแอนิเมชันในการโจมตีให้เร็วขึ้นเยอะเลย เหมือนดาบโล่เนี่ย combo แป๊บเดียวแบบครบแล้วนะครับ สามฮิต ล่วงลงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ท่ากระโดดทืบของมันเนี่ย เอาจริงๆแรงมากนะครับ ผมเคยแบบตายหลายรอบกับไอ้ท่ากระโดดทืบนี้ เพราะว่าตอนที่ตีตัวสีม่วงนะ อืม เนี่ยสามรอบนะครับ โอ้ยสี่ด้วยสิ โอ้ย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  เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ รับคมสิรับคม มันอยู่ข้างหน้านี่เอง ถ้าเอาปืนมาเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากเลยนะครับ Paolumu เพราะเป้าใหญ่มาก ยิงยังไงก็โดนนะครับ แล้วก็ทั้งตรงกลมๆตรงนั้นเป็นจุดอนหมดเลย <laughs> เราพลาดอย่างหนึ่งเราลืมเอานี่มา แฟลต อุ้ย พิงราเตียน อือ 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 เออ เอา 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 ตีกันเข้าไป ชนกันเอง อืม อุ้ย มันไม่ชนกันเองอ่ะ ผมไม่น่าไปตบมันเลยอ่ะ พลาด เอา เอาอีก เอาอีก หนีแล้วครับหนีแล้วไปแมปอื่นแล้ว ต้องหาจังหวะทำมันล้มอ่ะเพราะว่าผมเล่นดาบโล่ไงตีไม่ถึงครับผมเวลามันบิน อุ้ยเกาะโดนหาง อ่ะลงไปข้างล่างดีกว่าน้องไป เออ โอ้โหไปสักไกลเลย อ่ะเกาะเกาะเร็วเกาะอ่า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  อีกสักหนึ่งชุดนะครับ โอ้โห อืม <laughs> เต็มหลังเลย แต่เรามีนี่นะ Divine Blessing ติดมาจากชุดมันเลย อืม เล็งต้องเล็งจังหวะดีๆตอนที่มันลงมาแล้ว ควงสว่านควงสว่าน โอ้ย เค โอ เฉยแบบงงๆนะครับ เอาไปเลยสองชุดเต็มๆแบบนี้นะครับ เอ้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยต้องเกาะนะครับเหนื่อยต้องเกาะ อ่ะตีไป การมีตัวรอดนี่ก็ดีอ่ะ ตีง่ายเลยนะครับ อ้าวโดนอะไรวะโดนทับ กินยาเลยครับแบบนี้ <laughs> นี่ขนาดเราใช้อาวุธแรสิบแล้วนะ เรายังตีน้องนานเลย ติดระเบิดแล้วด้วยนะ อืมเป็นไงล่ะฟรินไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ มุ้ย หรือว่าน้องมีพลังแฝงระเบิดอยู่จริงๆตีแรงขนาดนี้ <laughs> อุ้ยมาเจอกับลาเทียน เทิร์ฟวอร์สิเทิร์ฟวอร์สิ ไปชนเร็วชนเลยชน อืมเออนั่นแหละโอ้ยติดห่างลาเทียนครับผม อุ้ยอุ้ย <laughs> ลาเตียน เต็มหน้าเลยลูก อันนี้เราก็ติดพิษนะแล้วก็ไม่ยอมแก้พิษด้วยนะ ไม่ได้ว่าอยากแก้พิษไงมาไงคือไม่คิดว่าจะเจอพิษไง โอ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะตายกับลาเทียนนะครับจะตายกับลาเทียน จะตายกับพิษมานี่แหละ เอาไปเลยชนกัน อืมอุ้ยมันไม่ชนครับผมมันไม่ชน โดนพิษอีกแล้วโดนพิษอีกแล้ว ยาหมดแล้วนะ อุ้ย เมื่อกี้เหมือนมันจะตีลังกาใส่เรา เกาะก่อน ทำจุดอ่อนก่อน ลาเทียนยังไม่ไป ลาเทียนยังไม่ไป เอา เค โอ เร็ว เค โอ แล้วมีสลิงเกอร์ทอนติดอุ้ย สตันติดพิษ ยังไง อย่านะ อย่านะ อือหือ <laughs> ครั้งแรกนะครับ ที่เราเล่นแล้วเราตายในซีรีส์นี้ <laughs> คือผมก็จะไปตี Paolumu ไงแล้ว ไอ้ลาเทียนมันก็ไล่มาตีผมอยู่นั่นแหละ นอนแมวเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นธรรมชาติของมอนฮัน อืม อืม เราจะตั้งใจหลบการโจมตีของน้อง อืม อืม เกาะหาง เกาะหาง ไปละ ไปละ แบบนี้ใกล้ตายแล้วแน่นอน หนีเร็วๆแบบนี้เนี่ย หลับ หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย มีระเบิดหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ไม่มีเราจะจับน้องชนฝาแล้วกัน เอ้า ปึ้ง อืม ยัง ยังอยู่รอดปลอดภัย อุ๊ย เกาะไม่โดน เกาะไม่โดน น่าจะไม่รอดนะครับชุดนี้ ยัง ยังอยู่รอดปลอดภัย คือมันไม่สู้กับเราตรงนี้หรอ มันจะหนีไปไหนเนี่ย ฮะ อ้าว กลับมาแล้ว <laughs> อืม อืม <laughs> เอาหัวผลักปะการังไปเลย <laughs> ใกล้ละ ใกล้ละ ไม่มีแรงสู้ ไม่มีแรงสู้ อืม อุ้ย แล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ อ่ะ นั่นไง ว่าแล้วเชียว <laughs> ทำเราตายไปหนึ่งตัวนะ แต่มันไม่ใช่คนทำเราตายหรอก Paolumu ลาเทียนนะครับ เสียใจเลย โอเคครับผม ก็ไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัว Paolumu น้อย น้องเป่า หนูน้อยค้างคาวบิน ตัวสีชมพู น่ารักน่ารักนะครับ โอเค ถ้ายังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กับซีรีส์นี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ตัวหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ